สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังเอ่อร้อนแรงมากๆเลยค่ะ เรื่อง NFT นั่นเองค่ะ กระแสนี่คือแบบแรงจนฉุดไม่อยู่จริง ๆนะคะ เห็นในข่าวยอดขายจากแค่หลักร้อยล้านเหรียญในปี สองพันยี่สิบ พุ่งพรวดไปเป็นเอ่อเป็นพันล้านเหรียญเลยแค่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอง
ใช่ครับ พุ่งเร็วมากจริง ๆ ครับทำเอาคนสนใจกันเยอะเลย ทั้งนักลงทุนหน้าใหม่หน้าเก่า
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เอาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งบทความ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ มาดูกันว่า เออจริง ๆ แล้ว NFT มันคืออะไร ทำไมอยู่ๆถึงฮิตขนาดนี้ แล้วที่สำคัญมันเป็นโอกาสในการลงทุนจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่กระแสคะ แบบว่ามาแล้วก็ไป
ครับ เริ่มจากคำถามแรกก่อนเลย NFT หรือ Non-Fungible Token เนี่ยเอ่อถ้าให้เข้าใจง่ายๆ มันคือสินทรัพย์ดิจิตอลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครเลยครับ คือมันจะต่างจากพวกบิตคอยหรือเงินบาทเงินดอลลาร์ที่มันทดแทนกันได้ สมมุติผมมีหนึ่งบิตคอยคุณมีหนึ่งบิตคอยมันก็มีค่าเท่ากัน แลกกันได้ อันนั้นเรียกว่า fungible แต่ NFT เนี่ยมัน non fungible ครับ คือแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันแทนกันไม่ได้
อ๋อ นึกภาพออกแล้วค่ะ เหมือนของสะสมหายากๆ ชิ้นเดียวในโลก แต่แค่เอ่อมันอยู่ในโลกดิจิตอล
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วมันใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาช่วยยืนยันความเป็นเจ้าของทำให้เราตรวจสอบได้โปร่งใส แล้วก็แก้ไขหรือ Copy ยากมากๆครับ
ฟังดูน่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างหรืออยากจะซื้อขายเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
สำหรับคนสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือใครก็ได้ ก็เอาไฟล์ดิจิทัลของตัวเอง อย่างเช่น รูปภาพ ไฟล์ GIF เพลง หรือแม้แต่มีมส์ดัง ๆ เนี่ย ไปสร้างหรือที่เรียกว่า mint mint เป็น NFT บนแพลตฟอร์มที่เป็นเหมือนตลาดกลางนะครับ อย่าง OpenSea ที่ดัง
อ๋อ เหมือนเป็นตลาดออนไลน์สำหรับ NFT โดยเฉพาะ
ๆ ใช่ครับ ส่วนการซื้อขายส่วนใหญ่ก็จะใช้สกุลเงินดิจิทัล อย่าง Ethereum เป็นหลัก ผ่านพวกกระเป๋าเงินดิจิทัล หรือ Digital Wallet
ค่ะ เห็นมีตัวอย่างดัง ๆ ที่แบบโอ้โห ราคาประมูลไปสูงลิ่วเลย อย่างงานศิลปะของ Beeple ที่ได้ยินว่าขายไปเอ่อหกสิบเก้าจุดสาม ล้านเหรียญ
ใช่ครับ เกือบ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญแล้วก็มีทวีตแรกของแจ็คดอร์ซี่ผู้ก่อตั้ง Twitter ก็ขายได้ สองจุดเก้า ล้านเหรียญ
แม้แต่ Memes Disaster Girl ยังขายได้ตั้งครึ่งล้านเหรียญเลยนะคะ มันเหลือเชื่อมาก อะไรทำให้คนยอมจ่ายแพงขนาดนั้นคะ แล้วทำไมมันถึงฮิตขึ้นมาได้ขนาดนี้
ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ คือมันเปิดโอกาสให้ศิลปิน หรือผู้สร้างสรรค์เนี่ยสามารถขายงานตรงไปถึงผู้ซื้อหรือนักสะสมได้ทั่วโลกเลย ไม่ต้องผ่านคนกลางอย่างแกลเลอรี่ หรือบริษัทเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ ตัดตัวกลางออกไป
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือศิลปินยังสามารถตั้งค่าให้ตัวเองได้ส่วนแบ่งรายได้ทุกครั้ง ที่ผลงาน NFT ชิ้นนั้นถูกนำไปขายต่อในอนาคตได้ด้วย หรือที่เรียกว่า royalty free
ว้าว อันนี้ดีมากเลยนะคะสำหรับคนสร้าง
ครับ จุดนี้แหละครับที่มันดึงดูดมาก ๆ ทั้งฝั่งคนสร้างเอง ฝั่งนักสะสมแล้วก็นักลงทุนที่มองเห็นโอกาสทำกำไรด้วยครับ
แล้วเหมือนมันไม่ได้จำกัดแค่วงการศิลปะอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีแบบเอ่อคลิปไฮไลท์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ Top Shot
ใช่ครับ วงการกีฬา
หรือไอเทมในเกมอย่าง Axie Infinity ก็เป็น NFT หรือแม้แต่แบรนด์แฟชั่นหรูๆ อย่าง Gucci Louis Vuitton ก็ลงมาเล่นตลาดนี้ด้วย
ถูกต้องครับ มันขยายเป็นหลายวงการมาก มันเหมือนการเชื่อมโลกศิลปะ โลกของสะสม เข้ากับโลกธุรกิจและเทคโนโลยี แต่ตรงนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเหมือนกัน อย่างรัคเวนดราเรา หรือในไทยก็มีผศดรรุ่งเกียรติรัตนบานชื่น ท่านก็ออกมาเตือนเตือนเหมือนกัน
เตือนว่าอะไรเหรอคะ
ท่านมองว่า เอ๊ะ หรือนี่มันจะเป็นแค่ความตื่นเต้นชั่วคราวในช่วงที่เอ่อคนอาจจะอยู่บ้านกันเยอะช่วงระบาด หรือมันเป็นภาวะฟองสบู่หรือเปล่า เพราะมูลค่าของ NFT เนี่ยมันผันผวนตามกระแสความนิยมมากๆครับ มันไม่ได้มีประโยชน์ใช้สอยในตัวมันเองโดยตรงเหมือนอย่างอื่น แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นความอยากได้ของคนในตลาดล้วนๆเลย
นั่นสิคะ พอมันดูเหมือนเป็นช่องทางทำเงินได้เร็วได้ง่าย มันก็น่าจะมีด้านมืดหรือความเสี่ยงซ่อนอยู่แน่ ๆ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ ถ้าคิดจะลงทุน
ความเสี่ยงสูงมากครับ ต้องย้ำเลย หนึ่ง คือเรื่องความผันผวนของราคา อย่างที่บอก มันอิงกับตลาดคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็รู้กันว่าผันผวนสุดๆ อยู่แล้ว สอง คือต้องศึกษาให้ดีมากๆครับ ทั้งเรื่องชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือของผู้สร้าง NFT ชิ้นนั้นๆ มันหายากจริงไหม มีประวัติความเป็นมายังไง และที่สำคัญมากๆ คือ สิทธิ์ที่เราได้จากการซื้อ NFT เนี่ย มันคือสิทธิ์อะไรกันแน่ เราได้แค่ตัวโทเค็นที่เป็นเหมือนใบรับรองดิจิทัล หรือเราได้สิทธิ์ในตัวผลงานจริง ๆ ด้วย
หมายถึงว่าเอาไปใช้ต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ไหมอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้ต้องดูรายละเอียดให้เคลียร์เลย ไม่งั้นอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าซื้อ NFT แล้วจะได้เป็นเจ้าของทุกอย่าง แต่จริง ๆ อาจจะได้แค่สิทธิ์ในการครอบครองตัวโทเค็นนั้น
แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องความเสี่ยงด้านเอ่อการปั่นราคาด้วยใช่ไหมคะ ที่อาจจะมีคนใช้หลาย ๆ wallet ซื้อขายกันเองให้ดูเหมือนมีความต้องการสูง
ๆ ถูกต้องครับ นั่นเรียกว่า wash trading เป็นกลโกงอย่างหนึ่ง แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องการทำซ้ำ คือไฟล์ดิจิทัลไฟล์เดียวกันเนี่ย ถ้าเซฟเป็นชื่อต่างกันนิดหน่อย ก็อาจจะถูกเอาไปมิ้นท์เป็น NFT ได้หลายชิ้น ทำให้ความ unique มันลดลงไป
หู มีหลายจุดให้ต้องระวังเลยนะคะ
ครับ แล้วโลกคริปโตโดยรวมมันยังใหม่มากๆ กฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ก็ยังตามไม่ทัน เหมือนที่ผศดรรุ่งเกียรติท่านเปรียบเปรยไว้ว่า มันเหมือนโลกที่ไม่มีตำรวจไม่มีศาลนะครับ คือต้องระวังตัวเองมากๆ จากการหลอกลวง
ใครที่เข้ามาก็ต้องรับความเสี่ยงตัวนี้ไปเต็มๆเลย
ใช่ครับ แล้วมันยังมีคำถามที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับ จากข้อมูลที่เราไปเจอมาใน Right Shift เนี่ยเขาตั้งประเด็นน่าสนใจว่า การที่เราถือ N F T token เนี่ย มันหมายความว่าเราเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ ยังไงคะ ไม่ใช่ว่าบล็อกเชนมันการันตีแล้วเหรอคะ
การันตีความเป็นเจ้าของโทเค็นครับ แต่ไม่ได้การันตีตัวสินทรัพย์ดิจิทัลที่โทเค็นนั้นอ้างถึงเสมอไป ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเราซื้อไอเทมในเกมเป็น N F T เลยนะ ถ้าวันดีคืนดีบริษัทเกมนั้นปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดเกมไป N F T ไอเทมเกมที่เราถือน่ะ มันจะเหลือค่าอะไรไหมครับ มันอาจจะเข้าถึงไม่ได้อีกเลย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ต่างจากถ้าเราซื้อการ์ดเกมจริง ๆ ที่เป็นแผ่น ๆ ต่อให้บริษัทเจ๊งไปการ์ดก็ยังอยู่กับเรา
ใช่ครับ ประเด็นนี้แหละครับ มันเลยทำให้เกิดแนวคิดอื่น ๆ ขึ้นมา เช่นว่า เอ๊ะ หรือเราไม่จำเป็นต้องมีโทเค็นเสมอไป อาจจะใช้แค่ Public Private Key ของเราเนี่ย ยืนยันตัวตนกับบริการนั้น ๆ โดยตรงเลยก็ได้ อย่างโปรเจกต์ที่ชื่อ Slash Tag เขาก็พยายามทำแนวคิดนี้อยู่ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการการกระจายศูนย์หรือ decentralization ที่แบบไม่มีใครคุมได้เลยเนี่ยในทุก ๆ เรื่องจริงหรือเปล่า หรือต้องการแค่บางส่วนที่จำเป็นจริง ๆ ก็พอ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เห็นเลยว่าเรื่อง N F T มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องซื้อมาขายไปเก็งกำไรเยอะเลยนะคะ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้ N F T ก็คือสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร กำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกศิลปะ ของสะสม สร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้ผู้สร้างเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมาก ๆ ความผันผวนและมูลค่าของมันก็ขึ้นอยู่กับการตีค่าการยอมรับของตลาดเป็นหลักเลย
ถูกต้องครับ เทคโนโลยีนี้มันเหมือนสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกจริงกับโลกดิจิทัล ในเรื่องของความเป็นเจ้าของนะครับ แต่เรื่องความมั่นคง ความยั่งยืน หรือมูลค่าที่แท้จริงในระยะยาวเนี่ย อันนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ ๆ เลย มันอาจจะเป็นการปฏิวัติวงการครั้งใหญ่ หรืออาจจะเป็นแค่ฟองสบู่ลูกหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบได้
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ นอกเหนือจากเรื่องมูลค่า เรื่องความตื่นเต้นในการได้ครอบครองของดิจิทัลที่ไม่เหมือนใครแล้วเนี่ย การที่ N F T มันฮิตติดลมบนได้ขนาดนี้ มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับความต้องการลึกๆของพวกเราหรือเปล่าคะ ความต้องการที่จะมีเอกลักษณ์ มีตัวตน หรือแสดงความเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างในโลกดิจิทัล ที่ทุกวันนี้อะไรๆมันก็ดูเหมือนจะคัดลอกทำซ้ำกันได้ง่ายไปหมด หรือเปล่าก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ